เฮ้ยตายแล้วสายแล้ว ว่าไงตัวเองกำลังขึ้นไม่ได้อยู่ จะถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ ขออนุญาตครับ
เต้งทำอะไรมามาสายอ่ะ
เขาตื่นสายอ่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาสอบเก็บคะแนนนะครับนักศึกษา นั่งตามเลขที่กันได้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยให้ลอกบ้างนะ เฮ้ยเฮ้ยยกกระดาษให้ดูหน่อยเฮ้ย ข้อสามสิบตอบอะไรวะ
เร็วเดี๋ยวอาจารย์มา
เป็นไงทำได้ปะ
ได้สิฝีมือชั้นนี้แล้ว
หลาอะ
วันนี้อาจารย์จะมาบอกคะแนนนะครับ คะแนนในการสอบเก็บคะแนน เต็ม 20 คะแนน นายฉลอง นายฉลองได้ 10 ครับ นายสมถุย สมถุยได้ 12 นะครับ นางสาวสมทรงได้ 18 นายสมาน
Okay.
ครับ
ได้ 16 ครับ
yes วิชานี้ได้ 16 คะแนน มีหวัง A แน่
ได้เยอะกว่าเราอีกอะคะแนนอะทีหลังไม่ต้องให้ลอกแล้ว
ๆตัวเองวันนี้อยากกินอะไรเขาเลี้ยงเอง
โหได้แค่สิบหกคะแนนจะมาเลี้ยงเขาได้ตั้งสิบแปดคะแนนเขายังไม่คุยเลย
เอ้าก็คนมันดีใจนี่
ไม่ค่อยหิวอ่ะ กินไอติมกันแล้วกัน
มา
มาครบแล้วก็เปิดข้อสอบกันทำได้เลยนะครับ ข้อสอบมี 60 ข้อ เป็นข้อสอบปัตตนายให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
เฮ้ยต้อมไม่ต้องให้มันลอกนะ
เออ ได้คะแนนเยอะกว่าเราอีก
ใช่
หน้าต่อไป
ยังไม่เสร็จเลย
มาดูเฮ้ย กามั่วก็ได้วะ
ทำข้อสอบได้ปะเนี่ย
โอ้ สบายมากทำได้
โอ้ยเอ้ย ไปดูคะแนนเต้ดูคะแนนสิ
ไป เฮ้ยทำไมได้แค่สองคะแนนเองวะ
ฮะ คะแนนเต็มสี่สิบเนี่ยนะได้สิบสองเพราะตอนที่ตัวเองได้สิบหกเต็มยี่สิบตอนนั้นน่ะทำตัวเองลอกเพื่อนใช่ปะ
อืมเขาลอกเพื่อนสองคนข้างๆอ่ะ แต่ตอนสอบกลางภาคมันไม่ให้ลอก
อุ้ยทำไมตัวเองทำอย่างเงี้ยไปมีต้องมาคุยกันละตัวเองนั่งชิวนี้เองตามหาตั้งนาน ถ้าตัวเองทำตัวแบบเนี้ย ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียน เข้าเรียนบ้างไม่เข้าบ้างเนี่ยติด F ชัวร์
โหตัวเองก็พูดเกินไปวิชานี้ก็เก่งจะตายไม่มีทางติดหรอก
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยเลยเอาหนังสือไปอ่านนะส่วนทุกวันน่ะเขาจะมาติวให้ทุกวันส่วนเสาร์อาทิตย์จะติวให้ที่บ้าน
แล้วเขาจะเวลาไหนไปหาเพื่อนล่ะ
สอบเสร็จค่อยไปก็ได้ แต่ถ้าตัวเองไม่อยากติวแล้วแต่นะ ติด F ก็เรื่องของตัวเองไม่ใช่เรื่องของเขา
ใครที่รู้ตัวว่าน่ารัก ก็อย่ายึกยักคึกคักคึกคักเข้ามาไวๆให้
เป็นไงอ่ะ เข้าใจปะ
อืมก็เข้าใจ
มี ชีวิตชีวาเข้าไว้
อืม ก็ดีแล้วอีกสองสามวันก็สอบปลายภาคเราตั้งใจอ่านแล้วกัน
สนุกสดใสยิ้มแย้มต้อนรับเรื่องราวดีๆ
ก็คิดว่างั้นแหละ
เราวันนี้มาเป็นเพื่อนพ้อง รักกันดังพี่น้องที่บ้านของเราแห่งนี้ เห็นก็ยิ้มให้กันทันที สวัสดีตามประเพณีธรรมเนียมของไทย